You're listening to The Summary.
สวัสดีครับ ในชีวิตเราทุกวันเนี่ยนะครับเอ่อเราก็ต้องเจอคนเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็แน่นอนว่าต้องมีบ้างแหละ ที่เราเจอคนที่รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมรับมือยากจัง หรือบางทีเราอาจจะเรียกว่าคนเจ้าปัญหา
อืม หรือบางทีอาจจะมีคำแรงกว่านั้นนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งเอ่อวันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องนี้ดูครับ โดยดูจากหลาย ๆ แหล่งข้อมูลเลย ทั้งแบบประสบการณ์ตรง หลักจิตวิทยา แล้วก็พวกแนวทางการสื่อสารว่า เราจะเข้าใจหรือรับมือกับคนเหล่านี้ยังไงได้บ้าง
จริงค่ะ คือการเจอคนแบบนี้มันเป็นเรื่องที่เอ่อหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะในชีวิต
ครับผม
ซึ่งข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย มีจุดที่น่าสนใจมากๆ คือ เขาเน้นเรื่องการปรับมุมมองของเราเอง แล้วก็พยายามทำความเข้าใจเอ่อธรรมชาติของมนุษย์ให้มากขึ้น
อ๋อ เข้าใจตัวเองเข้าใจคนอื่นก่อน
ใช่ค่ะ มันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญมากกว่าการพยายามไปเปลี่ยนเขา
ครับผม งั้นวันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดู ตั้งแต่มองพฤติกรรมเหล่านี้ ว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันส่งผลต่อใจเรายังไงบ้าง แล้วก็เอ่อที่สำคัญเลยคือกลยุทธ์ หรือวิธีรับมือแบบที่เราเอาไปใช้ได้จริง อย่างมีสติ แล้วก็สร้างสรรค์ด้วย
ดีเลยค่ะ
มาเริ่มกันที่ทำความเข้าใจก่อนดีกว่าครับว่า ลักษณะเฉพาะของคนที่เอ่อบางคนเรียกว่าคนเหี้ยเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม
มีแหล่งข้อมูลหนึ่งเขาให้คำนิยามไว้น่าสนใจครับ ว่าเป็นคนที่มักจะคิดว่าตัวเองถูกเสมอเลย
อ๋อ ค่ะ
ใช้เหตุผลตัวเองเป็นใหญ่ ไม่ค่อยแคร์คนอื่น เอาแต่ใจ หรือบางทีก็แสดงอำนาจแบบข่มคนอื่นหน่อย
นึกภาพออกเลยค่ะ
ๆ ครับ อย่างมีเคสหนึ่งที่เขาเล่าในเน็ตก็น่าสนใจ เป็นเพื่อนร่วมงานที่เอ่อทำงานพลาดเอง แต่พอเขียนอีเมลกลับโบ้ยความผิดให้คนอื่นไปเลย
โอ้โห
แบบหน้าตาเฉยเลยนะครับ โชคดีที่ตอนนั้นหัวหน้าเป็นชาวเยอรมัน เขาค่อนข้างมองสถานการณ์ออก
อ๋อ ค่ะ ในมุมจิตวิทยาเนี่ย พฤติกรรมแบบนี้มีคำอธิบายที่เอ่อน่าสนใจนะคะ คือมันอาจจะเป็นแค่ส่วนที่เราเห็นเหมือนยอดภูเขาน้ำแข็ง
ครับผม Iceberg Model ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตามหลัก Iceberg Model เลย คือพฤติกรรมภายนอกที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นแค่ส่วนเล็กๆ
อืม
แต่ส่วนที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำเนี่ยสิคะ คือความเชื่อ ความกลัว ความรู้สึกไม่มั่นคงข้างใน หรืออาจจะเป็นความต้องการบางอย่างที่เขาไม่ได้รับการตอบสนอง
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ ความต้องการที่ว่า
ก็อาจจะแบบว่าต้องการการยอมรับมากๆ หรืออยากรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจ มีความสำคัญอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีอีกแนวคิดหนึ่งที่ช่วยได้เหมือนกัน คือทฤษฎีสัตว์สี่ทิศอะค่ะ ที่เขาแบ่งสไตล์คนเป็นสี่แบบหลัก
อ๋อ กระทิง อินทรี หมีหนูอะไรแบบนั้น
ใช่เลยค่ะ กระทิงก็จะมุ่งมั่นชอบควบคุม อินทรีก็ช่างพูดชอบมีอิทธิพล หมีก็จะใจเย็นๆ มั่นคง ส่วนหนูก็จะรอบคอบทำตามกฎเป๊ะๆ
ครับผม
การที่เราเข้าใจสไตล์ที่มันต่างกันแบบนี้ ก็อาจจะช่วยให้เราพอจะเดาได้ว่า เออทำไมเขาถึงทำแบบนั้น แล้วเราจะคุยกับเขายังไงให้มัน เออเข้าใจกันมากขึ้น
น่าสนใจมากครับ ทำให้เห็นภาพเลยว่าเออบางทีความขัดแย้ง มันเกิดจากความคาดหวัง หรือมาตรฐานเรากับเขามันต่างกันจริงๆ
ใช่ค่ะ
ซึ่งไอการเจอคนที่มีพฤติกรรมที่เรามองว่าไม่โอเค ไม่เข้าตาเราเนี่ย มันก็เป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยเนาะในสังคม
ธรรมดามากค่ะ มีทุกที่ทุกยุค
ใช่ แม้แต่ในการ์ตูนที่เราดูตอนเด็กๆ อย่างโดราเอมอน ก็ยังมีไจแอนท์มีซูเนโอะอะไรแบบนี้ตลอดเลย
จริงค่ะ เป็นสีสันเนอะ
ทีนี้พอเราเจอคนแบบนี้ แน่นอนว่าความรู้สึกข้างในเรามันก็ต้องมีบ้างแหละครับทั้งโกรธหงุดหงิด หรือบางทีก็ท้อใจไปเลย
แน่นอนค่ะ ความรู้สึกแง่ลบมาเต็ม
ครับ
มีข้อแนะนำหนึ่งจากแหล่งข้อมูลที่เอ่อสำคัญมากคือเราต้องรู้ตัวก่อน แล้วก็พยายามก้าวข้ามความรู้สึกพวกนี้ให้ได้
ก้าวข้ามให้ได้
ใช่ค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเราจมอยู่กับความโกรธ ความเกลียด มันส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตเราเอง ความสุขเราเองเลย
จริงครับ
และที่น่าคิดมากๆ คือหลายๆ ครั้งที่เรารู้สึกแย่เนี่ย มันเป็นเพราะว่าอีโก้ของเรามันถูกกระทบ
อ๋อ อีโก้โดนทำร้าย
ใช่ค่ะ รู้สึกว่าตัวตนเราถูกคุกคาม หรือแบบโดนด้อยค่าอะไรทำนองนั้นค่ะ
ประเด็นเรื่องอีโก้นี่เอ่อสำคัญเลยครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยที่ต้องทำเมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้ ก็คือดึงสติกลับมาก่อน
ใช่ค่ะ สติสำคัญสุด
ถ้าปล่อยให้อารมณ์โกรธหรือความไม่พอใจ มันนำหน้าไปแล้วเนี่ย การจะแก้ปัญหามันยากมากเลย
แก้ไม่ได้เลยค่ะ เผลอๆ แย่ลงอีก
ครับ อาจจะต้องลองใช้เทคนิคที่เขาแนะนำกันบ่อยๆ เช่น แบบหายใจเข้าลึกๆ ช้า
อืม ช่วยได้นะคะ
ๆ หรือแม้แต่การพูดกับตัวเองเบาๆ เพื่อให้กำลังใจตั้งหลักให้สมองส่วนคิดวิเคราะห์มันกลับมาทำงาน
มีอีกมุมมองหนึ่งที่ดิฉันว่าน่าสนใจมากเลยค่ะ จากแหล่งข้อมูลเขาบอกว่า ให้ลองมองว่าการเจอคนแบบนี้เหมือนเป็นแบบฝึกหัดทางใจ
แบบฝึกหัด mental exercise
ใช่ค่ะ mental exercise เป็นโอกาสให้เราได้ฝึกความแข็งแกร่งทางอารมณ์ของเราเอง
อ๋อ เหมือนฉีดวัคซีน
คล้ายๆ แบบนั้นเลยค่ะ เหมือนฉีดวัคซีนให้ใจเรามีภูมิต้านทาน หรือเหมือนนักกีฬาที่ลงแข่งแล้วเจอการฟาวล์บ่อยๆ
ครับครับ
ก็ต้องเรียนรู้ที่จะรับมือกับมัน แล้วก็เล่นต่อไปให้ได้
โห คิดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ บางคนถึงกับแนะนำว่าให้ลองขอบคุณเขาในใจด้วยซ้ำที่ทำให้เราได้ฝึกตัวเองได้พัฒนาตัวเอง
ขอบคุณคนที่ทำให้เราปวดหัวเนี่ยนะ
หัวเราะเบาๆ ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็อีกอย่างคือการกล้าที่จะปฏิเสธอย่างสุภาพในสิ่งที่เราไม่โอเคจริง ๆ หรือทำไม่ได้ อันเนี้ยก็เป็นการป้องกันตัวเองที่ดีมากๆเหมือนกันค่ะ
ครับผม พอมาถึงการรับมือจริง ๆ ในสถานการณ์จริง แหล่งข้อมูลเขาก็แนะนำให้เราประเมินก่อน
ค่ะ ประเมินสถานการณ์
ใช่ครับ ถ้าดูแล้วมันเลี่ยงได้โดยที่ไม่เสียหายอะไรมาก การเลี่ยงก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด
อืม ถอยออกมา
ครับ แต่ถ้ามันเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ ต้องทำงานด้วยกัน ต้องอยู่ร่วมกัน อันนี้ก็ต้องหากลยุทธ์แล้วว่าจะป้องกันตัวเองยังไงให้เจ็บน้อยที่สุด
ค่ะ
หรือบางทีอาจจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาส ใช้พฤติกรรมแย่ๆของเขานั่นแหละ เป็นแรงผลักดันให้เราแบบ ต้องเก่งขึ้น ต้องพัฒนาตัวเองให้ก้าวข้ามไปให้ได้
อันนี้น่าสนใจค่ะ แล้วก็มีหัวใจสำคัญเลยที่หลาย ๆ แหล่งข้อมูลเน้นมาก ๆ คือ การรักษามาตรฐานของตัวเอง
รักษามาตรฐานตัวเอง หมายความว่ายังไงครับ
หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องตอบโต้เขาด้วยวิธีเดียวกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาแรงมาเราต้องแรงกลับเสมอไป
อ๋อ ไม่ต้องสู้ด้วยวิธีเดียวกัน
ใช่ค่ะ เพราะการกระทำของเราแต่ละอย่างมันสะท้อนตัวตน สะท้อนคุณค่าในตัวเราเอง
ครับ
การตอบโต้แบบเดียวกันอาจจะสะใจแบบเดียวนะคะ แต่มันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรเลยในระยะยาว แถมอาจจะทำให้สถานการณ์แย่ลงด้วย
จริงด้วยครับ นึกถึงเรื่องเออนิทานจีนเรื่องหันซิ่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หันซิ่นที่ยอมลอดใต้หว่างขาอันธพาล
ครับ เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า
ใช่ค่ะ หรือเราต้องไม่ลืมว่าในสถานการณ์นั้นๆ เนี่ย มันไม่ได้มีแค่เรากับคู่กรณีนะ
อ๋อ ยังมีคนอื่นมองอยู่
ใช่ค่ะ ยังมีคนอื่นที่เขามองอยู่ แล้วเขาก็ตัดสินเราจากการกระทำของเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการแยกแยะให้ออกระหว่างผลลัพธ์ของงานที่เราต้องการ กับการปกป้องอีโก้ของเรา อันนี้สำคัญมาก
ชัดเจนเลยครับ แล้วเรื่องทักษะการสื่อสารล่ะครับ มีเทคนิคอะไรแนะนำบ้างไหม
ๆ มีค่ะค่ะ ทักษะการสื่อสารนี่เป็นเครื่องมือสำคัญเลย มีเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจคือการฟังอย่างเห็นคุณค่า หรือ appreciative listening
ฟังอย่างเห็นคุณค่า
ค่ะ คือไม่ใช่แค่ฟังเพื่อจับผิด หรือฟังเพื่อจะโต้กลับอย่างเดียวนะคะ แต่พยายามฟังเพื่อทำความเข้าใจจริง ๆ ว่าลึกๆ แล้วอีกฝ่ายเขาอาจจะมีความต้องการอะไรซ่อนอยู่ หรืออาจจะมีเจตนาดีอะไรแฝงอยู่ก็ได้ แม้ว่าวิธีการแสดงออกของเขามันจะไม่ค่อยโอเคก็ตาม
อ๋อ ฟังให้ลึกขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วถ้าจำเป็นต้องให้ feedback จริง ๆ ก็ควรจะทำอย่างสร้างสรรค์ คือโฟกัสไปที่พฤติกรรมที่มันส่งผลกระทบจริง ๆ ไม่ใช่ไปตัดสินตัวตนหรือต่อว่าเรื่องอีโก้ของเขา
ครับ เข้าใจครับ
แล้วก็อีกอย่างที่อาจจะช่วยได้คือการลองใช้เวลาทำความเข้าใจภูมิหลัง หรือบริบทของเขาดูบ้าง
อ๋อ ดูว่าเขาเติบโตมายังไง เจออะไรมาบ้าง
ประมาณนั้นค่ะ อาจจะทำให้เราเห็นที่มาที่ไปของพฤติกรรมเขา แล้วอาจจะเกิดความเห็นใจหรือความเมตตาขึ้นมาบ้าง
ครับ
ซึ่งต้องย้ำอีกทีนะคะว่า ไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปยอมรับพฤติกรรมที่ไม่ดีของเขานะคะ
แค่เข้าใจมากขึ้น
ใช่ค่ะ แต่ความเข้าใจเนี่ยมันจะช่วยให้เราเลือกวิธีรับมือ ที่มันเหมาะสมแล้วก็ได้ผลดีกับตัวเราเอง แล้วก็สถานการณ์โดยรวมได้ดีขึ้นค่ะ
สรุปแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าการต้องเผชิญหน้ากับคนที่เรารู้สึกว่ารับมือยากเนี่ย มันคงเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้จริง ๆ ในชีวิต
เลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ
แต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่ง มันก็เหมือนเป็นโอกาสสำคัญเลยนะ ที่เราจะได้ฝึกฝน พัฒนาเอ่อที่เรียกว่าทักษะเกี่ยวกับคน ซึ่งมันจำเป็นมาก ๆ ในโลกยุคนี้
ใช่เลยค่ะ การมีสติรู้ทันอารมณ์ตัวเอง การปรับเปลี่ยนมุมมองของเรา การยึดมั่นในมาตรฐานที่ดีของตัวเอง แล้วก็การใช้ทักษะการสื่อสารอย่างเข้าใจเนี่ย คือเครื่องมือสำคัญจริง ๆ
ครับ
ที่จะช่วยให้เราผ่านสถานการณ์ยากๆ เหล่านี้ไปได้อย่างมีวุฒิภาวะมากขึ้น แล้วก็โตเติบโตขึ้นโดยที่เราไม่กลายเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา หรือสร้างความ toxic ให้คนอื่นซะเอง
มาการใช้ความอยากรู้อยากเห็นแทนล่ะครับ
ความอยากรู้อยากเห็น
ใช่ครับ อยากรู้อยากเข้าใจมนุษย์ในหลากหลายแง่มุม แม้แต่ในพฤติกรรมที่เราอาจจะไม่ชอบมากๆเลยก็ตาม
อืม น่าสนใจค่ะ
ถ้าเราทำแบบนั้นได้เนี่ย เราจะสามารถเรียนรู้แล้วก็เติบโตจากประสบการณ์เหล่านี้ แทนที่จะแค่รับมือหรือทนทนไปได้หรือเปล่า
เป็นมุมมองที่น่าคิดมากเลยค่ะ
บางทีการเข้าใจสิ่งที่เราอาจจะเรียกว่า humanware คือความซับซ้อน ความหลากหลายของมนุษย์นี่แหละครับ อาจจะเป็นกุญแจที่ช่วยปลดล็อก ความสัมพันธ์ หรือการทำงานร่วมกับคนอื่นให้ดีขึ้นมากๆ ก็เป็นได้นะครับ
จริงค่ะ น่าจะช่วยได้เยอะเลย